ตลอดสังสารวัฏเคยบูชายัญและบำเรอไฟแล้วอย่างมาก สารีบุตร สมณพราหมณ์พวกหนึ่งมีถ้อยคำมีความเห็นว่า ความบริสุทธิ์มีได้เพราะการบูชายัญ สารีบุตร ก็ยัญที่เรายังไม่เคยบูชามาแล้วแต่หลังตลอดการท่องเที่ยวอันยืดยาวนาน เป็นกษัตริย์บ้าง เป็นกษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกบ้าง เป็นพราหมณ์มหาศาลบ้างนั้น หาได้ไม่ง่ายเลย สารีบุตร สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มีถ้อยคำมีความเห็นว่า ความบริสุทธิ์มีได้เพราะการบำเรอไฟ สารีบุตร ก็ไฟที่เรายังไม่เคยบูชามาแล้วแต่หลัง ตลอดการท่องเที่ยวอันยืดยาวนาน เป็นกษัตริย์บ้าง เป็นกษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกบ้าง เป็นพราหมณ์มหาศาลบ้างนั้น หาได้ไม่ง่ายเลย